สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ผมจะมารีวิว mod Shin Sonic ใช่หลังจากที่แม่งไม่ได้อัดคลิปมานานมารีวิว mod Shin Sonic คลิปแรกอ่ะนะมาดูไอ ไอ phase หนึ่งกัน phase หนึ่ง Goofy One ตายซะ กูให้เกียรติข้ามมันวะ phase สองฟริสอีเตอร์โอยเหี้ย phase สามเดลาเวเจอร์ กูเชื่อ phase สี่ชิน โอ้ยเหี้ย นี่ทุกคนชิน ตัวละมาเทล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 แม่งเยอะชิบหาย อ่าใช่แล้ว phase ห้าของ Shin Sonic ตัวสุดท้ายตัวล่าสุดที่ผมที่ผมเผลอฆ่ามันไปแล้วนะ เอาละมา ส่งไป เอาละ เสกสำเร็จแล้ว นี่ Shin Sonic ร่างนิวเคลียร์เชดเค คุณดูชินโอ้ยเชี่ยเกมกูกระตุกเลย นี่ชินโอ้ยเชี่ย Shin Sonic ร่างนิวเคลียร์ครับทุกคน นี่โคตรเท่ มันเกะกะปะ คีย์บอร์ดดิเอออันนี้ เอาละมึงตาย เพราะตอนนี้กูต้องการแค่เรียก Shin Sonic ไอ้ร่างนิวเคลียร์เพื่อมาดู เห็นชัดๆไปเลย What the fuck มันตกมาจากที่สูงมันยังมี damage อยู่อีกเหรอ โอ้ ใหญ่ใหญ่สัสๆเลยด้วย นี่บนหัวมันมีนิวเคลียร์ฝังอยู่ด้วย แล้วคุณดูตรงปากกับตรงแขนมันดิ ปากแม่งนิวเคลียร์เต็มตรงแขนมันก็มีแต่กระดูก ตรงแขนข้างนึงมันก็คือ เป็นกระดูกเหมือนกัน เอ้ย แล้วคุณดูปากมันดิไอ้เหี้ยเขียวอีเลย แล้วข้างหลังมันก็เป็นถังนิวเคลียร์ โอ้โห เกมกู นี่เชดคีบ นี่ตรงเขามันก็เป็นนิวเคลียร์แหละ โอ้เสียดายผมไม่มี mod ที่มันทำให้สู้กันได้ตัวโคตรใหญ่ เทียบกับไก่ดูดิ แล้วมันก็เทียบกับกูด้วยไอ้เหี้ยตัวยังใหญ่เลยหน้าปาก แต่กูคิดว่ากูก็อาจจะสู้มันไม่ได้เพราะกูไม่มี mod ปืนน่ะ คือที่แน่ๆคือกูต้องการปืน ไหนลองเสกมาสักสองตัวที่มันจะตีกันไหม รู้ว่ะ เอาละ อ๋อใช่ อันนี้ผม การรีวิวอันนี้ผมใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสามสิบเอ็ด นะ เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันเล่นสองเวอร์ชันได้โอ้เชิด เชิดตัวใหญ่จริง กูได้พูดเลยนะเนี่ยตัวมันโคตรใหญ่เลย เอาล่ะทับ คิว เอส อี มา ตายซะ ซึ่งแน่นอนกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน drop ที่อะไร ซึ่งไม่แน่นอน mod มันมีแค่นี้จริงๆ ก็ไม่ได้ล้อเล่น mod แม่งไม่แค่นี้ ไอ้เวนอะไรซึ่งติง ชิน นี่คือชิน และนี่คือเทล โอ้โห ดูขนาดดิ แม่งต่างกันหลายขุมเลย อะไร ทับ คิว เอส นี่มา ผมเผลออะไรไปหรือเปล่า สงสัยผมน่าจะเผลอกดเป็นวรรค เอาละ โอ้โหคีย์บอร์ดเออ วะ แล้วก็เออแตก โอ้โห ไอ้เชี่ยมันมีโอกาสฆ่าได้แต่มันฆ่ายาก เอาละผมจะลองเสกล่ามมาเปรียบเทียบกัน เอาละเราต้องการของ ตามตามนี้ หนึ่งสองสาม ละหนึ่ง สอง สาม ออกไปไกลๆส้นติด หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง โอ้โห ผมจะลองจับทุกร่างมา versus กันดูนะว่าร่างไหนใหญ่สุด อันนี้คือเล็กสุด อันนี้โคตรใหญ่ ก็จะเพิ่มขนาดกรงมานะ ไอ้ไกกูดิไอ้สระ มันกูจะปรับเป็นโหมดพีซฟูลนะ เอาละกรงมัน ซึ่งกรงขนาดนี้มันก็ไม่สามารถขังของตัวได้หรอกนะ โดยเฉพาะไอ้นิวเคลียร์ที่มันต้องใช้กรงมโหฬารกามากเลยอ่ะ เอาละ มีกรง โหซึ่งผมจะทำสูงนะ เพราะตัวมันค่อนข้างสูงเลยนะ ใช่แน่ เดี๋ยวต้องทุบกล้องฝั่งนี้ อะไรเดี๋ยวจะขออนุญาตตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยก็แล้วกัน ผมสร้างได้แค่สี่กรงเพราะไอ้สองตัวที่เหลือมันใหญ่เกินจนผมสร้างไม่ไหวอ่ะ เอ้ยถ้างั้นก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันล่ะนะ บายบาย